นี่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนมานี่ให้เสาเสาหลายสว่างมาหาเนาะมีแนวสิให้สวสว่าง นี่แม่ใส่เสาหลายเนาะป้าให้เสาหลายหรือสว่างอันนี้มันยังคือกล่องงามใส่เด็กบางไงนึงเนาะ <laughs> อ่ารุ่นรุ่นรุ่นเนี่ย
ถือบ่เนาะ
รุ่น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 
โอ้คือเบาแท้เนาะ
ก็เบาแต่กล่องเป่าวะติ
ของขวัญนั้นว่าบุญเดือนสามบ่คือเบาแท้
อืมเรื่องใส่
เบิ่งอยู่เบาก็จักว่าอันสองบาทเพิ่นบ่จัก
โอ้
เออ
ห้องหนึ่งสลึงติ
อืม แทนแทน
แฟนแฟนแฟนโธ่มันยังบัด
สบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องลืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้
โอ้เร็วสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
มัวแต่ดีใจกับกล่อง
อืม
<laughs> จะลืมสบายดีพี่น้อง
ไม่ยังบัตรมันจะกระดาษ
มันยังบัดนี่
แบ่งกันเด้อ
อ่าแบ่งกับแบ่งเอาไปก่อนส่วนของเจ้า
อันนี้เอาไปขัดถ้วยได้เด้อโยนนี่เนาะ
เออแม่นแม่นแม่นเนาะพี่น้องเนาะพัดขวด
สุบเหงือกก็ได้
อ่าซับเหงื่อ
อ๋อ
โอ้มันยังคือหลายกล้อง
ใช้สิลอง
อ่า
ให้พี่น้อง
ยัง
ป้ามยังเฮ้ยได้อย่าสีพัดบ่
<laughs> สว่างว่ายาสีฟันพี่น้อง
อื ม
โอ
แล้วแล้วบอ้กใส่กล่องใหญ่ๆก็เลยจัดให้เนาะพี่เนาะ
ห่วย
ยังไงนี่
ดึงมาเบิร์ดทัน
ตุ๊กตาตัวดำบ่นะ
ตุ๊กตาพี่น้อง
อื
โอ
มหนาหักแต่ช่างแท้ไหมยังอันนี้
้ ยังอันนี้อันอันว่าอันไฟสาย
ไม่เซลฟี่ไม่เซลฟี่
อ๋อคิดว่าไฟสายน่ะ
โอ้บาดนี้แหละ
ก็บอกไม่ไพ่แล้ววันนี้
เวลาเวลาจับอันกล้องแล้วสั่นไล่ตาแล้วเขาก็เลยเอาให้
อื
เสาลายเนาะเป็น
ม
อ่าของควันเล็กๆหน่อยๆเนาะเอ้ยอัน
โอ้
อ้าโธ่
เสาเสาลายทั่วดูไผซื้อให้
มันก็ไปหน่อยได้จากคือเมื่อยนี่นะ
แสดงนี่
โยชกสิแพงเติบได้นี่
มีสายไฟท้องแกมีสายไฟบ่
บ่
ใส่จังไดอ่ะนี่
อันอันให้ถ้วยก่อนไผซื้อให้นี่
บ่ฮู้แล้วเนาะสว่าง
อืมถ้วยเลย
นึกนึก
นึกว่า
บ่นึก
นึกว่า
คือคือคือบ่ออกอะนะ
เออว่าถ้วยถ้วยบ่ถือข่อยเอาเด้
แม่แม่นถ้วยบ่ถึก
อืม อันนี้ซื้อรุ่นนี่ใช้ให้โซ่ของสว่างเนาะพี่น้องแบบว่า
โอ้ไฮโซว่าซั่นอ้า
เอามีมีนี่เด้มีนี่ตัวมีน่ะ
ก็เป็นบุญข่อยเท่านั้นแหละได้ใส่ของไฮโซกว่าสว่าง
ขอบตาดำปื้อๆอยู่เออ
งานเนาะพี่น้องเนาะ
อืมใส่แบบได้นี่
อันแกะออกไปแล้วเขาแกะแกะขางนี่ได้สไลด์ตัวนี้
โดย
นี่แกะบอลนี่เย่ โซ่บอลนี้เนาะแกะบอลนี้ก่อนก่อนเทคบ่เป็นคือการกดกันเนี่ย หักให้เป็นโทษได้เนาะเนี่ย อันนี้อันนี้อันนี้ต่อใส่กับโทรศัพท์พอเวลาเขาถ่ายมันจะงัน เวลาเขากดในโทรศัพท์เด้กดในนี่เด้มันสิมีเด้นี่นี่ อันนี้แบบยาวแบบสั้น
คือคือแบบเวลาตะพายต้องเสียบหัวนี่ใช่
ใส่โทรศัพท์แม่นถ้าเขาอยากกดเขากดอันนี้บัดเขาจะถ่ายรูปเขากดนี่เด้เปิดกล้องถ่ายอย่างเด้
โอ้กดได้อีก
แม่น
แค่แค่ขามันนะให้มันตั้งนะ
เออมันตั้งบ่ได้บะ
ค่ะ
มันก็ตั้งบ่ได้ได้บาทรุ่น
อืม ไปจับอีกเจ้า
จับคือเก่าบ่จับก็ได้เดี๋ยวขอยสิเอาโตตัวตั้งให้เจ้ามีอยู่
อืมแม่น จับก็ยังดีใครก็จับแต่โทรศัพท์
จับแล้วเวลาเขาย่างไปแล้วมันก็บ่สั่นเนาะพี่น้องจับแบบเออสั่นอยู่แต่ไม่ว่าเขาใครก็จับโทรศัพท์แบบ
อ๋อมันบ่สั่นบ่นี่
คือจะใครก็จะสิจับแบบนี้แม่นบ่จับแบบนี้นะอ่ะลองเอาใส่ลองเบิ่งสิลองใส่ลองเบิ่งเด้อ
แม่น อืม อย่าโทรศัพท์เราใกล้เดี๋ยวกูว่าก็อายก็ได้โทรศัพท์เราเก่าเลยเนาะ
ยังยังบ่จื้อบ่ยัง
โทรศัพท์ข่อยให้เก่าดิ
<laughs> เออ โทรศัพท์เราสิฮอดถึงขวบมันแหละ
ยังยังบ่จักอยู่ว่าไผซื้อให้
ยังแน่เนาะ
เอ้ยหักเอ้ยหัก
โอ
อื้
เอ้
ม
เราเห็นแม่เราเห็นเจ้ามือสั่นมือเรารำคาญเราอะมัน
ยฮัก
อืม
ลายตาเราอันนี้เด้นี่แม่น
โอ้เพิ่นรำคาญโอ้ยเนาะเอ้ยฮักก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะที่ว่าเพิ่น
แม่น
ซื้อไม้
เป็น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 ของของฝากเล็กๆน้อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะสมมุติ้ว่าเจ้าเสียบใส่นี่จากอันนี้เห็นบ่นี่เวลานี่นี่เด้นี่ปึ๊บนี่มันสิเข้าเนาะสไลด์
โอ อืม
อันเด้ได้แล้วบ่แล้วเฮาก็กดเอาบัดอันเด้เห็นบ่กดได้ได้นี่เห็นบ่
อืม
นี่กดเห็นบ่ทาสว่างเห็นบ่เด้เด้กดได้ได้กด
เออ
นี่กดเอาเนาะพี่น้องเนาะกดนี่
ถ้าถ้าบ่ใส่อันนี้ซะ
ก็ได้เฮาก็บ่กดเฮาก็กัน
อ๋อถ้าบ่ใส่อันนี้น่ะกดบ่ได้
แม่นเฮาก็กดบ่ได้มันสิมีตัวมีเฮาแม่นว่าตัวมี
ทันสมัยกูของเจ้าได้สว่างเลย
<laughs> อิ๊วคักอยู่เด้
โอ้ว่ะ
มีตุ๊กตาหมี
ซื้อมาแต่ไทยบอกคือซื้อมาที่แต่ลาว
ซื้อซื้อเซโนนี่แหละ
โอ
โอ้อยู่เซ้โนบ่นี่เป็นตาฮักตาแพงแท้เนาะ
แม่น เนาะอันนี้มันมีมีทรายเนาะพี่น้อง
คันแม่นว่าซื้อมาแต่ฝั่งไทยก็สิว่าไปอีกแบบนึงแหล้วโอ้
ไฮโซเนาะพี่เนาะมันก็จะเฮาย่างไปเฮาก็เออมันก็บ่ต้องไปจับแบบนั้นเฮาก็ย่างไปมันก็โอเคกลัวเสาลายมันก็บ่สะเทือนไปเลยเนาะ
เออ อืม
อืม
ไปซื้อให้ก็ก็ย่าเนาะเฮาก็ถือว่า ถือว่าโชคดีได้ก็ดีใจบ่เสาลาย
โดยก็ดีใจอะเนาะเพราะว่าถ้าว่าให้สาวหลายซื้อเองก็คงสิบ่ได้ซื้อง่ายดอกเนาะเพราะว่าก็ก็แม่นอยู่เนาะ เอฟ ซี ก็บอกว่าก็เงินเดือน YouTube เนาะก็สาวหลายก็อยากสิบอก เอฟ ซี ว่าเนาะ
ได้หลายบ่
เงินเดือน YouTube เนาะบางเดือนเนาะบางเทื่อเนาะหนึ่งเดือนสองเดือนเดือนที่สามจังได้เนาะพี่น้องก็บ่หลายเนาะสามเดือนบางเทื่อก็สามเดือนก็สิได้อยู่ประมาณ
อืม
สามพัน เนาะเดือนละพันบางเทื่อก็
อืม
ตื่นเงินเจ้าของพี่เนาะ
ซื้อกินเบิดก่อนติบัดเพื่อสิออกติ
ตื่นเงินเจ้าของที่แบบว่าเวลาไปไทยเขาเจ้าและซื้อของไปฝากไปต้อนเวลาสองสามเดือนได้ได้เงินประมาณ
แม่
สามพัน บาทก็ดีอกดีใจเนาะถ้าจริงก็แต่เราก็เฮ็ดไปเนาะเพราะว่าเฮ็ดด้วยใจรักเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น อืม
เราก็ดีใจที่ว่าได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกัน
อืมใส่ถางเนาะพี่น้อง
อืมโดยถ้าเพิ่นบ่ซื้อให้ข้อยก็โอ๊ยบ่ได้ซื้อง่ายสาวกึมเอ้ย
อืม อืมเนาะ
แม่นเพราะว่าก็แม่นอยู่ว่าอั่นมันบ่แพงก็พอซื้อได้แต่ก็ซื้อได้เนาะแต่ก็
อืมอืม
มันก็ซักหน้าวิดหลังซักหลังวิดหน้าเนาะพี่น้องเงินมันก็บ่หลายหั้นน่ะซื้ออย่างหนึ่งบัดอยากได้อย่างหนึ่งก็เลยบ่เอา
อืม
เบิ่งหาวิธีใช้ไหม
จักอย่าง อ่าเบิ่งดูสว่างถ้ามันคักก็
อืม อืมเพิ่นไปซื้อ
ตะวางกระจัดบ่
เออ
อ่าจัดหนักจัดเต็มเลย
โอ้ยเนาะอันเดี๋ยวสิอันเวลาจังสิอันนั้นเอ้ยหักซื้อให้เจ้าอันนี้เดี๋ยวก่อนค่อยซื้อรุ่นค่าตั้งให้เจ้าอยู่ถามอยู่สามแสนปลาย
โดยโดย โอ้อันสามแสนปลายมันขะมันอันมันกันสั่นบ่
มันก็บ่กันแต่มันตั้งคือข่อยตั้งอะนะ
โอ้มันมันมันตั้งสูงสูงได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น้
โอ
ของข่อยจักไปใส่ว่าข่อยคือบ่เห็นอันของข่อย
โอ้ยก็ขอบมกขอบใจเอื้อยฮักหลายๆเด้อเนาะที่ว่าซื้อของขวัญให้น้องน้องก็ดีใจหลายเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำใจจากเอื้อยเนาะน้องดีใจหลายบ่ว่าบ่ว่าสิแพงหรือถูกน้องก็ดีใจเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำใจเนาะ
อืม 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 อืม
เออใครจะไปขอจะเพิ่
พี่น้อง
อืม
นสิให้หรือบ่ได้ขอในร้านเพิ่นนี่
แม่น ของเล็กๆน้อยๆถือว่าเราไปขอบ่มีไผให้เราเนาะแต่ว่ามัน
อืม
อืม
เป็นน้ำใจของเอื้อยก็ขอบบุญขอบคุณเอื้อยเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำรวยร่ำรวยแต่มื้อนี้ต่อไปเนาะให้เพิ่นรวยรวยยิ่งๆเด้อที่ซื้อไม้กันสั่นให้น้อง
อืม
อืม
เดินทางตลอดปลอดภัยคือน้องไอเดียว่าบ่
แม่นขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเนาะเพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ช่วยก็มาหลายคนแล้วเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้องสากับเพิ่นช่วยแม่นบ่สาวกึม
แม่นแม่นซอยต่อยาแต่ละเดือนเด้
น้องเต้าก็เพิ่นช่วยแม่นบ่
น้องตารอบแรกและรอบต่อมานี่เพิ่นเพิ่นออกมาซอยน้องสาเนาะ
โอ
ก็คือ้ คือจะไปถ่ายแหละ
โดย
จะเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
โดย
ที่เขาไปถ่ายประจำเนาะเอาไปนั่งข้างหน้าสว่างข่อยมีแนวสิบอกไปไว้
โดยอ่ามาพี่สว่างมานั่ง
บ่ข่อยอายข่อย
เอาเอฟซีไปไปถ่ายเป็นตัวแทนเขาเขาบ่ไปได้สนอกก็สิได้บอกเนาะ
อ่าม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 านั่งมานั่ง
เจ้าสิเอ้าบ่มีของฝากไปถ่ายแต่ยอดวิวอันนี้อันนี้เป็นทีมงานข่อยสิบอกผากพังดูแล
อ่ามามา
เอาถ่ายวิวแล้วถ่ายเอายอดยังซะ
น้องเต้า อ้าวเนาะก็เขาไปดูแลแทนข่อยก็สิได้บอกได้เตือนเจ้าต้องบอกสอนแล้วว่าเออ
โดย
แนวใดจริงที่ข่อยว่ามันบ่แม่นก็บอกสอนกันว่าคือจังเราเราบอกว่าเราบ่ได้ลักแต่เราหยิบเราใส่คำว่าหยิบเนาะข่อยเบิ่งคลิปเนาะข่อยเบิ่งในคลิปอันเซาไล่ว่าซั่นซะ
โอ้
แต่ว่าคือเจ้าเป็นยูทูบเบอร์เจ้าต้องบอกว่าเอออันนั้นก็บ่ถึกหยิบหรือจับก็อย่าเฮาต้องขอเนาะ
โดย โดย
สิน้อยหรือหลายก็ต้องขอเพิ่นขอในเด้อ
โดย
เฮาเอาได้บ่บ่ให้เฮาหยิบจับหรือก่อนได้รับอนุญาตอันนั้นเขาเอิ้นว่าเป็นการที่ว่าเราสิติดเคยโตเนาะ
โดย
อันนี้มันยังเป็นของเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดว่าไปลักเงินลักคำเขาเด้
แม่น
แม่นบ่สลายสว่าง
แม่นแม่นแม่น
มันสิเป็นนิสัยเด้
แม่น
จุเจ้าเข้าไปนี่เจ้าพยายามบอกสอนเราบ่ให้อื้อออไปเรามีแต่เว้าโลดเราตัดบทแล้วโลดน้องเต้านี่เราเสียนิสัยย้อนถึกตามใจเด้อเด้อ
แต่ว่าบางเทื่อเราก็บ่อยากขัดน้องเพราะว่าเห็นน้องถ้าว่าเราแบบว่าขัดเพิ่นบัดเพิ่นสิโวยวายแล้วเราก็บ่บ่อยาก
บ่โวยบ่โวยมีแต่เว้าโลดเว้าความจริงโลดบ่ซั่นไปตามใจเราหลายแห่งได้ใจอะนะคือข่อยก็เบิ่งอยู่แค่ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดนี่โอเคค่ะเรายอมรับว่าเราเออเฮารับเออเฮาเฮาเอาแท้เด้อนั่นนี่มื้อหน้าเฮาบ่เฮ็ดอีกแล้วเฮาก็บ่ว่าหยังเนาะ
โดย
อันนี้แฮ่งแบบบ่ยอมความจริงแปลว่านางมื้อหน้านางก็ต้องเฮ็ดอีกแบบนี้ข่อยคิดนะ
โดย
ข่อยเห็นข่อยก็โอ๊ยเมื่อยในในสิ่งที่ว่าคันถ้าเฮาผู้หนึ่งเฮาไปสอนผู้หนึ่งผัดไปอื้อออมเรามันสิเฮ็ดให้แบบมันเมื่อยเมื่อยเมื่อยเปล่าประโยชน์ได้สไลด์
โดย โดย
แม่นเลยแบบฝากไว้นำกันเนาะถ้าเกิดถ้าเกิดข่อยบ่ได้เที่ยวไปดุข่อยก็ฝากเจ้าไปเบิ่งแล้วก็พยายามอย่าไปอื้อออกับเราแค่นั้นแหละเพราะว่าโรคเราสิเอ่อเป็นโรคจิตเวชคือเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ถามว่านางนางนางรักและนางลืมบ่บ่แม่นนางจื้อเบิดลงมาแต่โลกค้นหาเครื่องบ่เห็นแล้วมาบ่มื้อน่ะที่ให้แม่สตาไปถ่ายเห็นบ่อยากอยากตีกับแม่ลงลงแต่รถแล้วบ่เห็นเครื่องในรถ
โดย อืม โดย อื
เพราะว่าข่อยกับแม่จีน่าลักเอาลงบ่ให้เราเห็น
ม อืม
แล้วลงมาแต่รถเขาปึ๊บเราก็ค้นหาเครื่องในรถบ่เห็นบ่เห็นเอาไปใส่เบิดเครื่องเราก็ตกใจอยากให้บ่เราเป็นสีหน้าเพราะว่าตอนข่อยสิเอาลงมาแล้วเถื่อเราเราเห็นเราย่างมาบ่ให้ค้นธงอะนะ
โดย
ก็บอกโอ้ยเนาะใครแต่เราบ่หายโตไปซะแล้วข่อยแฮ่งตายข่อยเป็นโทษเลยข่อยพาเราไปพี่น้องนี่ก็เอื้อยฮักก็บอกคือกันว่า ให้สอนเรา
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยมื้อใดมื้อหนึ่งคันบ่มีคนเข้าไปเฮาก็เป็นห่วงเราพี่น้องเอ้ยก็ประมาณนั้นแหละอันนี้ก็คลิปนี้ก็เด้ได้ไม้กันสั่นมาให้สาวหลายเนาะพี่น้องลายมือเลย
แม่น ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิบ่ได้ใช้มือแต่ก่อนก็ใช้มือแบบนี้แหละ <laughs> แต่ว่าก็ก็แบบว่าพยายามค่อยๆย่างอยู่แต่มันก็ยังสั่นคือเก่าบางเทื่อก็
<laughs>
เอฟซี
อืม
เพิ่นก็สิรำคาญอยู่แต่ก็ขอโทษเพิ่นหลายๆเนาะ
อืม
ก็ <laughs>
แบบของตู้เด่นนั่นก็ซื้อเท่าไหร่ซื้อแล้วซื้อพันกว่าบาทบ่กันอยู่เด้
อืมโดย
กันสั่นอยู่พันกว่าบาทแล้วสิถามเราก่อน
โดย
ในร้านจีนนี่เด้ก็มีอยู่ใกล้มี
มีบ่ เท่าใด
สองพัน
สองพันบาทพูโอ้แพงเนาะกันอยู่บ่แหละ
แพงแพง
กันอยู่
จะคือบ่ลองใส่เบิ่งในสว่างให้
สว่างเราก็ซัก
เออ
ให้ผู้บ่าวซื้อให้เด้อเจ้า
สว่างเราก็ซักหน้าวิดหลังซักหลังวิดหน้าเราก็
ก็บ่อยากข้อยบ่อยากรบกวนผู้บ่าวข้อย
<laughs> ใกล้แล้วใกล้สิได้กินลาบงัวเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่งกันไว้นี่เด้อจะกินลาบงัวนี่เด้อ
เออ
หึคักอยู่บ่เจ้าว่าเท่าไหร่
คักกันแล้วเนาะไปบ่คักเนาะสว่างเลย
เออคักแล้วเนาะ
<laughs>
รูปอย่างนั้นไอ้โนมีบ่
อืมยังไอ้หนู
มีแพนด้า
มีแพนด้าโอ้เฮากับบ่ <laughs> บ่จักว่ามีแพนด้าพี่น้อง
เนาะเซอร์ไพรส์สำนึกดีใจแล้วมื้อหน้าอัน
เออ
ดีใจแล้วเนาะมีคนเซอร์ไพรส์ไผบ่ดีใจ
มื้อหน้า ลังเธอ ลังเธอเอ้ยหาเขาถือลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งเขาจะเอาเอาของแท้เนาะเอาของแพงเนาะ
โดยสาธุขอให้ถูกไวๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็วันที่ที่ห้าเนาะวันที่สิบหกแม่นก็เลขออกคือกันว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศแบบเดียวกันบ่
เนาะ อืม จัก ข่อยกับแม่นค่ะบ่ได้ซื้อดอก้
โอ ขอให้ถูกไวๆเนาะก็ดีอกดีใจแหละ
เจ้าไปหาน้องสาเป็นไงดีขึ้นหรือบ่
โอ้เพิ่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะตามอาการของเพิ่นเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นแต่ก่อนนี่เนาะอยู่มาเป็นปีสองปีทางน้องเพิ่นแม่เพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าคำสองคำนี่ก็ป๊าดดีใจปานว่าถูกเลขเนาะสาวกึมแต่ว่าทุกมื้อนี้นี่เพิ่นเพิ่นเว้าหลายคำได้อยู่กับแม่เพิ่นบางเทื่อนี่ก็อ่าเพิ่นบอกแม่ให้แม่เฮ็ดกินข้าวแม่เราอยากกินข้าวบางเทื่อนี่เพิ่นขอเงินนำแม่เพิ่นเดะเพิ่นนบมือขอเงินนำแม่เพิ่นแม่ขอเงินแหน่เพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่สิแบบว่าคล้ายๆกับเด็กน้อยเรียนปากเรียนเว้า
อืม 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 แม่นบ่ อืม อืม แม่นบ่ อืม อืมมันเด็กน้อยเกิดใหม่คือไอ้หักเว้าหั่นแหละ
อืมเป็นตารักเป็นตาแพงแบบคล้ายๆเรียนเว้าหั้นน่ะ
อืม
บางมื้อเพิ่นบางเทื่อเนาะแม่เพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะเพิ่นกินข้าวบ่อิ่มเพิ่นหาแนวกินบางเทื่อว่าแนวกินเบิดเนาะ
อืม อืม
เพิ่นก็เพิ่นคือสิอยากร้ายแรงเพิ่นบอกว่าเพิ่นเดี๋ยวมาหันหันมองหน้าแม่เนาะตายแม่เพิ่นว่าอ้าวแม่ก็ตกใจเนาะสงสัยแบบเพิ่นกินข้าวบ่อิ่มนั่นแหละ
อืม อืม อืมอืมเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิประมาณนี้สาวกึ่มกับสว่างสลายก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสลายสว่าง
โดย โดยสบายด
โอ้ยสบายดี ี